อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกครั้งกับ Me Rider นะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่ศูนย์ รถจักรยานยนต์ Royal Enfield เชียงรายนะครับ เพื่อที่จะมาดูรถเปิดตัว ที่เปิดตัวมาใหม่นะครับ ก็คือเจ้า Royal Enfield Bear หกห้าศูนย์ นะครับผม ฉายาหมีคลุกฝุ่น ไปเราไปดูรถกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเข้าไปข้างในดีกว่า นี่ข้างหน้าเรานะครับก็เป็นเจ้า Bear หกห้าศูนย์ นะครับเรียกเรียก Bear แล้วกันนะเรียก Bear อ่ะ คันที่ผมจะให้ดูวันนี้นะครับ เป็นตัว แพงสุดของเขาเลยนะครับ ก็คือเจ้านี่เลยนะครับ Bear หกห้าศูนย์ สองสี่เก้า นะฮะ เป็นลายตัวแข็งนะครับ มา มาเรื่องของเครื่องยนต์แล้วกัน Bear หกห้าศูนย์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หกร้อยสี่สิบแปดซีซีนะครับ หรือว่า หกร้อยห้าสิบซีซีนั่นเอง แล้วก็ มาพร้อมเป็นเป็นแบบสองสูบเรียง single overhead camshaft สี่วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ทั้งหมดมีเกียร์หก speed นะฮะ แรงม้าที่ให้มา สี่สิบเจ็ดจุดสี่ แรงม้านะฮะ แรงบิดสูงสุดที่ ห้าสิบหกจุดห้า นิวตันเมตรเลยทีเดียว แล้วก็บวกกับน้ำหนักตัวรถที่มันเบานะครับ สองร้อยหกสิบ สองร้อยสิบหก กิโลกรัม ก็ถือว่าทำให้รถตรงนี้มีความน่าสนใจนะครับ Bear หกห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ ที่เราอยู่ข้างหน้าแล้วก็เป็นรุ่น สองสี่เก้า ก็จะให้อารมณ์แบบว่าอู้ เขาบอกว่าเป็นลายรถแข่งนะครับผม ก็จะมีอารมณ์แบบว่าตัวเฟรมด้านในก็จะเป็นสีเขียวนะครับ เขียว แล้วก็ ตัวถังสีขาวนะครับ แล้วก็ มี part บางส่วนเป็นสีดำนะครับผม มี part เป็นสีมันเป็นสีดำโอ้ตัดกันสวยงามมากๆเลย แล้วก็ ยังได้เบอร์นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ รถแข่งจริงๆด้วยนะครับ สองสี่เก้า นะครับ Interceptor Bear หกห้าศูนย์ นะครับผม ระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดของเขานะครับ เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟหน้าก็จะให้อารมณ์แบบ retro retro นะครับ ก็คือเป็นทรงกลม นะฮะ รวมถึงไฟท้ายของเขาด้วยนะครับ ก็เป็นทรงกลม เรามาดูส่วนของ ช่วงล่างด้านหน้าดีกว่านะครับผมมีอะไรบ้างนะครับว่าก็คือระบบการสะเทือนเป็นแบบ upside down นะครับจากโชว่านะครับผม ขนาด แกนกระบอกสูบก็อยู่ที่ สี่สิบสามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร ยางหน้าขนาด สิบเก้า นิ้ว เป็น Dual Purpose ครับ ทางดำก็ได้ทางฝุ่นก็ดีนะฮะ เป็นล้อซี่ ขนาดจานดิสอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะฮะ พร้อมกับระบบเบรกขนาด สอง pot ระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับ พร้อมระบบเบรก ล้อจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ระบบเบรกก็ตัวปั๊มเบรกนะครับ เป็นแบบ หนึ่ง pot นะครับผม ขนาดจานเบรกอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร เป็นของไบเบนะฮะยางหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นแบบ Dual Purpose ทางดำก็ได้ ทางฝุ่นก็ดี ระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับ ก็เป็นโช้คคู่ ระยะยุบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเจ้าตัวรุ่น สองสี่เก้า นะครับ มีถังน้ำมันเป็นสีขาวนะครับผม ความจุอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด ลิตรนะครับผม ถ้าถ้าเต็มถังขับได้ประมาณ น่าจะประมาณ สามร้อย กิโลเมตรเลย ประมาณนี้นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้ นี่ฝาน้ำมัน ฝาน้ำมันเป็นแบบโครเมียม เปิดออกมา เอากุญแจเสียบปุ๊บ ได้เลย นี่สวยจัด นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เป็นของโชว่านะ นี่ โอเค เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ของเจ้า Bear หกห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นหน้าจอทรงกลมนะครับ เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด สี่ นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ แล้วก็สามารถดูแผนที่นำทางได้แบบเต็มระบบนะครับของ Google Map นะฮะ นี่เป็นจอสี ที เอฟ ที แล้วก็ด้านข้าง มีพอร์ตจ่ายไฟด้วยนี่ ดูหน่อยขอดูหน่อย เปิดออกมาอย่างนี้ Type C พี เอ็ม ไม่รู้แหละ ประมาณนี้ ปึ๊บ อันนี้เปิดดูหน้าจอได้ไหมครับเนี่ย <laughs> เปิดไม่ได้นะ อ๋อใช่แบต นี่ตัวนี้เป็นรถใหม่จัดนะครับ ไม่มีแบตนะครับ ก็ให้ดูกุญแจแทนแล้วกันนะ โอ้สองดอกสวยๆ ปึ๊บ รถใหม่จัด เปิดดูไม่ได้นะฮะ นี่เอกลักษณ์ของ Royal Enfield อย่างนะครับตัวสวิตช์ก็จะเป็นแบบ หมุนแบบเตาแก๊สเนาะเออเนี่ยเนี่ยมันจะหมุนอย่างเงี้ย ซึ่งผมไม่ค่อยเห็นในรถรุ่นอื่นนะครับก็เป็นของทางค่าย Royal Enfield อย่างเดียวเลยนะฮะดูอย่างนี้นี่ก็เป็นสวิตช์แบบเตาแก๊สนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย ปุ่มครบๆครับแต่ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำไฟพาร์ทนะฮะ ฝั่งนี้ก็เปิดปิดไฟมีไฟฉุกเฉิน Emergency นะฮะ อ่าถัดมาเราเป็น ตัวของ handlebar กันบ้างดีกว่า ตัว handlebar นะครับมีความกว้างเลยทีเดียวนะฮะ บางทีเออกว้าง เวลาเราไปทางทางแบบ การจราจรหนาแน่นนี้อาจจะทำให้รู้สึกว่าเออมันเกะกะเทอะทะไปนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้ว ก็ถือว่าโอเคนะครับการการที่แฮนด์กวาของรถบ้าแฮนด์บาร์ การที่แฮนด์บาร์ของรถกว้างนะครับทำให้การขับขี่ของรถมัน คุมง่ายนะครับขับขี่สบายนะครับผมแล้วก็รถอย่างเงี้ย เมื่อผมมั่นใจเลยว่าไว้ออกทริปเนี่ย สนุกแน่นอนนะฮะ แฮนด์บาร์กว้างนะครับขับขี่อีกอย่างหนึ่งสำหรับเจ้าตัว Bear หกห้าศูนย์ มาในแนวของ Scrambler Classic นะครับนั่นก็คือว่าสามารถที่จะ ทางฝุ่นก็ได้ทางดำก็ดี เวลาไปทางฝุ่นอาจจะมีการยืน ยืนขับขี่ นะครับก็การที่มีแฮนด์บาร์กว้างๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้การยืนขี่นั้นสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ control รถ ง่ายๆขึ้นเลยนะฮะ แหมกระจกมาพร้อมกระจกทรงกลม เพิ่มความคลาสสิกเข้าไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะโอ้โหมี ตัวบาร์เสริมมาให้ด้วย เช็คเลย นะฮะ โปรแกรมแฮนด์ตัวปลอกแฮนด์ก็คลาสสิกนะครับเนี่ย ให้ความคลาสสิกมาด้วยเลยนะฮะ ตัวรถเป็นแบบสองสูบเรียงนะฮะ ก็แน่นอนเลยมาดูที่บริเวณคอท่อกันนะครับ จุดเด่นของตัวท่อเจ้าของเจ้า Bear หกห้าศูนย์ ก็คือเป็นแบบสองออกหนึ่งนะครับผมนี่นะตึ๊บตึ๊บในตรงนู้น แล้วก็มารวมกันตรงนี้นะครับเป็นสองออกหนึ่งนะครับ ข้อดีของการที่ท่อออกสองออกหนึ่งก็คือทำให้ มีแรงที่มันพละกำลังที่มันจัดจ้านมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ช่วยลด น้ำหนักตัวรถลงไปได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวปลายท่อจะเป็นออกแนว Scramble แบบสั้นๆนี้ตรงนี้นะครับ ให้เอกลักษณ์แล้วก็เสียงที่มันมี เป็นเสียงเอกลักษณ์ของทาง Royal Enfield โดยเฉพาะเลยนะฮะเนี่ย ดูฐานดูพื้นฐานเครื่อง ความสูงจากพื้นนะครับก็คือสูงขึ้นมาในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าบางทีเรา รถคันนี้เหมาะที่จะเอาไปลุย ในแบบ แบบไม่ได้ ลุยมากมายนะครับก็แบบ ทางฝุ่นนิดๆนะ ด้วยความสูงเนี่ยทำให้การขับขี่มัน ทางฝุ่นมันจะมีความสนุกมากขึ้นนะทางขรุขระทางลูกรังอะไรประมาณนี้นะฮะ ตรงเบาะเป็นแบบคลาสสิกนะครับสองตอนนะฮะ แล้วก็มี เป็นริ้วๆตรงเบาะตรงนี้ด้วยครับ นี่เฮ้ยนุ่มนุ่มนุ่ม สัมผัสนิ่มดีมากเลยนี่ นะฮะ มีที่จับ ท้ายให้กับคนซ้อนได้ด้วยนะนี่ นี่ สำหรับ Bear หกห้าศูนย์นะครับตัวรถก็จะมีน้ำหนักเพียงแค่สองร้อยสิบหกกิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเบามากๆเลยนะฮะนี่ Royal Enfield Interceptor Bear หกห้าศูนย์ มาด้วยกันถึงสามรุ่นย่อยนะครับก็ รุ่นแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ละกันเอ่อเป็น ถังน้ำมันสีขาวเบาะสีน้ำเงินนะครับบอกว่าเบาะนี้เป็นผ้าอีกแบบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ แล้วก็ราคานะครับอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รุ่นที่สองนะครับมีถึงสามสีด้วยกันนะครับก็มี สีนี้สีแรกนะเป็น Petrol Green นะครับ ตัวถังเป็นสีเขียวแล้วก็มีลายสีแดงคาดนะครับผมแล้วก็ เบาะสีดำ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะ สีถัดมานะครับ Golden Shadow นะครับโอ้โหตรงนี้ สวยมากเลยเพราะว่า ให้ตัว Upside Down ที่เขาให้มาอยู่แล้วเนี่ยแต่ตัว โช้ค Upside Down ของเขาเป็นสีทองนี่ตัวถังสีน้ำเงินแซมด้วยสีขาวและสีเทา แล้วก็เบาะสีดำนะครับราคาเหมือนกันเลย สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท สีที่สาม สีเหลือง มีแถบคาดสีน้ำเงิน แล้วก็น่าจะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ เบาะสีน้ำเงิน ราคา สองแสน หกหมื่นแปดพัน บาท White Honey เออ White Honey อ่า White Honey นะครับ แล้วก็รุ่นต่อมาก็คือรุ่นที่ผมมาถ่ายในวันนี้นะครับก็คือ สองสี่เก้า ถังน้ำมันสีขาว แล้วก็ตัวเฟรม เป็นสีเขียวแล้วก็มีเบอร์ที่ใช้ในการแข่งขันจริงนะครับในยุคก่อน สองสี่เก้า สองสี่เก้า นะครับราคาที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท โอเคนี่ก็เป็น เรื่องราวคร่าวๆของเจ้า Interceptor Bear หกห้าศูนย์ จากค่าย Royal Enfield นะครับที่นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันในวันนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ